私たちさんにんの物語
私たちさんにんの物語
をお楽しみください。
をお楽しみください。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dick and Tucky Smart นะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของเรากัน ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าช่องเราไม่มีใครที่ชื่อสมะนะครับ มีแต่คนที่ชื่อนิกกับตัก มีอยู่แค่สองคนนี้ ไม่มีใครชื่อสมะ ถ้าคนที่ชื่อสมะ คือมันแอบแฝงชื่อช่องแล้วเว้ย มันแอบแฝงชื่อช่อง เพราะฉะนั้นผมฝากนี่ด้วย ผมฝากด่ามัน คอมเมนต์ด่ามันด้วย แหม มาใช้ชื่อสมงสมะ มึงบ้าหรือเปล่าชื่อมึงก็มี มึงก็ใช้ชื่อมึงไปสิ ฝากคอมเมนต์ด่ามันด้วยครับผม เอาเถอะ เอานอกเรื่องมันมากแล้ว เราทุย นอกเรื่องกันมากพอแล้ว เราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะเก่าเรื่องหนึ่งครับผม ซึ่งผมเชื่อได้เลยว่าอนิเมะเก่าเรื่องนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยดูครับ คนที่เป็นสายอนิเมะจริงๆอ่ะ ผมว่าทุกคนต้องเคยดูเรื่องนี้ แล้วทุกคนก็จะรู้ถึงคุณสมบัติของอนิเมะเรื่องนี้ว่าตัวอนิเมะเรื่องนี้ทำเอฟเฟกต์อะไรกับเราได้บ้าง อนิเมะที่ผมจะมาแนะนำกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Anohana ครับ Anohana เป็นอนิเมะที่ออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ผมมีจำนวนตอนทั้งหมด สิบเอ็ด ตอน ตอนละ ยี่สิบสี่ นาที แล้วก็มีหนังสือทั้งหมด หก เล่มนะครับผม ตกเล่มละ สี่ร้อย กว่า โอ้โห อนิเมะ ดูอนิเมะได้ว่า โอ้โห หนังสือแม่งโคตรแพงเลย เล่มละ สี่ร้อย อ่ะ โคตร แต่ถ้าใครอยากจะเก็บสะสมก็เก็บสะสมได้ครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีกันเลยทีเดียว เรื่องย่อครับผม เมมมะ วิญญาณเด็กสาวเพื่อนในวัยเด็กของจินตะ กลับมาปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้ง ทางเดียวที่จะสามารถทำให้เธอไปสู่สุคติได้นั่นคือการทำให้คำอธิษฐานที่เธอลืมเลือนไปนั้นเป็นจริง ผมบอกไปเลยนะว่าอนิเมะเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ ถ้าผมจะจัดอยู่ในแรงค์อยู่ใน tier นะ อยู่ใน tier ของผมเลยอ่ะ ผมจะให้อยู่ เอส เอส อาร์ บวกอีกแล้ว อื้อหือ คือผมไม่ได้พูดเกินจริงเว้ย คือมันทำออกมาได้ดีมาก อนิเมะเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมากทุกคน เป็น สิบเอ็ด ตอนที่สั้นมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนละ ยี่สิบสี่ นาทีก็เถอะ แต่มันสั้นสุดๆเลยเว้ยทุกคน เพราะว่าเมื่อคุณได้ดูอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก และ สิบเอ็ด ตอนมันแป๊บเดียวเอง เนื้อเรื่องทำออกมาได้ดีครับ ดึงอารมณ์สุดๆ ภาพโอเคแล้วครับผม ถึงจะเป็นแนวเก่า แต่ก็ดึงอารมณ์คลาสสิกได้ เพลงประกอบ ผมต้องแบบยกนิ้วบวกตบมืออะ จะเป็นยังไงวะ ทำออกมาได้ดีมากๆทุกคน เป็นอนิเมะแนวดราม่าที่ทำออกมาได้ดีอีกเรื่องหนึ่ง ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะว่าดี มากๆ ถ้า Anohana มาก่อน Your Name นะ ผมว่า Anohana ก็ดังกว่า Your Name นะ พูดจริง เพราะว่าความ เนี่ยความแบบว่าดราม่า เพราะว่า Anohana มีมากกว่า Your Name นะ เอ้ย เดี๋ยว Your Name ไปค่อยแนะนำไปคลิปถัดๆไปดีกว่า ถ้าใครไม่เคยดูลองดูครับผม ลองเปิดใจดูแนวดราม่าเรื่องนี้ แล้วทุกคนจะหลงรัก ในเรื่องเรื่องนี้เชื่อผม ผมผ่านมาแล้ว อันนี้เป็นความรู้สึกหลังที่ผมดูจบนะ อาจจะมีสปอยมั่งนิดๆหน่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เคยดูปิดคลิปไปก่อนนะครับ รอดูจบแล้วแล้วค่อยมาฟังผมต่ออีกทีนึง แต่มันสั้นนิดเดียว ถ้าใครอยากจะ ดูสปอยแต่ผมไม่อยากให้ดูต่อนะ เพราะว่ามันจะเป็นการสปอยตัวเองและตอนสุดท้ายมันจะดึงอารมณ์ไม่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่เคยดูปิดคลิปไปก่อนนะครับผม รอดูเสร็จแล้วแล้วค่อยมาดูผมนะ แต่แต่ใครที่ดูมาแล้วอ่ะ ก็ตามผมมาได้เลยครับผม ผมจะบอกเลยนะว่าอนิเมะเรื่องเนี้ย คือตอนจบเรารู้อยู่แล้วเว้ยว่า คือตัวนางเอกมันต้องหายไปไง และก็ต้องมีแบบ เพลงปิดอะเพลงปิดที่ เพราะผมผมเพราะมาก เพราะมาก ถ้าใครไม่เคยฟังแบบ ผมว่าต้องเคยฟัง เพราะว่าทุกคนที่เปิดมาถึงช่วงเนี้ยต้องเคยฟัง คุณเชื่อไหม ผมหลังจากที่ผมดูอนิเมะนี้จบอะผมฟังเพลงจบทุกครั้งอะผมจะน้ำตาซึมทุกครั้งเลย มันเป็น มันเหมือนอัตโนมัติอะคือมันร้องอัตโนมัติงงมาก มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ โอ้โหอนิเมะเรื่องนี้ถามว่าเศร้ากว่า Your Name ไหมเศร้ากว่า Your Name นะเพราะว่าผมดู Your Name มันก็ไม่แบบว่า ไม่ได้ดึงอารมณ์ให้ มากขนาดนี้ แต่ผมชอบนะ ผมชอบมากๆเลย ใครไม่เคยดูลองดูครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆๆๆๆไปด้วยนะครับผม และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นไง บอกแล้วว่าช่วงหลังว่าช่วงสปอยมันสั้น สั้นนิดเดียว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ